เอ็งอยากเติม Valorant Point ไหม ถ้าเอ็งอยาก นี่เลย แนะนำเพจพ่อมด Clever Pay เขาเป็นตัวแทนจำหน่าย Riot Code เอ็งจะเอาไปเปย์สาวคนไหนก็ได้ รับโค้ดง่ายภายใน ห้า นาที User ไอ ดี ก็ไม่ต้องใช้ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาด ต้องที่ Clever Pay
I have the spike. Remove.
Let's go Oni-chan. Let's go.
One enemy remaining.
เชี่ย
Marked one.
Careful, careful. I don't have smoke.
มีโอปี้ด้วยนะพี่ smoke market ก่อนนะโอ้ กูกู
Can you close the door?
เจ็ดพี่กูโคตรโหดเลยแม่งสุดยอดแกแค่ขี้เกียจเย้ลัคกี้จัดเลยอ่ะแป๊บสิบแป๊บสิบเอ็ด
One more. Two, two, two.
One enemy remaining. Spike
One more.
down B.
Arena you fast.
เย้รับเตอร์พี่รับเตอร์
แต่ว่ามัน
รับเตอร์มีไอเลน
สองวัน
โอ้โหกูเหมือนขี้
ได้แล้วเพื่อน
เสร็จได้ได้
Player standing.
มันบล็อกมันบล็อก
ได้แล้ว
One enemy remaining.
บล็อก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 
ขอความเจ็บผมไอ้เหี้ย
ไอ้โดนเยอะ
Enemy remaining.
หมดพอดีเลยเหรอ
Enemy tag. Nowhere to run.
Yellow Yellow
ตัวนี้ครับสวย
One enemy remaining.
อะโลแล้วโลแล้วตัวนี้ร้อยห้าน่าจะหิวปะ
ดีฟิวเลย เชื่อใจกูก็พอ
สวยยี่สิบเอ็ดเจ็ดอยู่
มีโซว่าใน site แจ็คฮิวได้ปะแจ็คหันกลับมาฮิวกูก่อน
ไปใส่ไปใส่
ห้าห้าเดียว
เจ็ดอายุอายุโท
No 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 no
Spike down. Attacker spawn.
เขี่ยแล้ว
สายมาช่วยนี้สายมาชัวร์
Thirty seconds left.
เอ่อบีเมนเนโดบีเมนบีเมนบีเมน
เมนตัวหนึ่ง
It was you or me.
โอ้
เฮ้ย
แบบ อ๋อ
One enemy remaining.
พี่วีม
วันโฮวันโฮวันโฮโฮตัวนึง เฮ้ย
Spike down A.
แฮกเหรอแฮกแฮกออน
Last player standing. One enemy remaining. Ten seconds left.
มีแพนทอมแพนทอมพี่โดแพนทอม
Spike planted.
แล้วผมยิงแย่มาก ขอดูก่อน
One enemy remaining.
ได้แค่สองตัวว่ะเพื่อนเต็มที่ละแรดโลแรดโลบร โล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 ตัวไทยโล
โอ้
เย้
ก็มีโดนมัน
One elbow, one elbow. โอ้มันเจ็ดแปดอยู่ elbow.
เอาบอตัว มาได้จ้ะ ฮูก้า
เตะได้นะเนี่ย
ฮูก้า
ไหนอะ
นั่นน่ะหน้าหน้ามึงอ่ะนั่นน่ะ
One enemy remaining.
ชุบล่อชุบล่อ
สวย
เราชุบเซฟก็ได้นะ
What? What do you mean no? No way.
น่าจะโดนอีกตัว
Last player standing.
Scanning ahead. Taken out.
มาดิ
กูเจ็บ
มาดิสัตว์
One enemy remaining.
ตัวท้ายอยู่ไหนอ่ะ
แอนบีป่ะ
อ้าว
Revealing area.
เออแชมเบอร์ร้อยร้อยสิบมันซื้อเกาะเหรอวะ อ๋อไม่ใช่ยิงมันแปดห้านัดเดียวนัดเดียวสวย
Spike planted.
ร้อนว่ะเฮียแอร์เปิดจริง
ทัมมิ่ง
อ๋อโอ้โหยี่สิบเอ็ดองศาอะไรยังไม่เย็นอีก
One enemy remaining.
รัวมารัวกลับ
บนข้างบนข้างบนข้างบนแจ็คขวามือ
ได้กระตาย
Last player standing.
หกสิบยิงที
เอาไปสี่เลยเหรอ
ข้างบน ตายในควันปะน่าจะในควัน
โอ้ไอ้เหี้ย
หลังกล้อง
เจ็บแล้ว
ตัวท้ายบีลิง
มันเข้มจังวะ ลอง
ลองตัวท้าย
ท้ายว้าไปแล้ว ขวามือเลย
thirty seconds left.
ในห้องน้ำครับ
เฮ้ยเฮียกูยิงเหวอเกิน เฮ้ยมีว่ะมีจริงว่ะ หนึ่งสองสามไฮรอรอรอนี่ให้กู เฮ้ยเฮียเอาปืนมาไม่ทันกูได้สองตัว
ด้วยนะ
ชาวเวอร์ตัว
อะไรวะ
ห้องน้ำห้องน้ำ
Enemy remaining.
วันนี้ช็อตป่ะท่านมีป่ะ
โอเคนับตัว
ช็อตสวย
อุ้ยทำไมไฟช้า
ดันมาเหรอ
จะเข้าไหนกูจะได้ตีให้ อยู่หอไหม อยู่หอแล้วเข้าเลยเอาไหม
เขา
ขวาขวาใกล้ขวาใกล้ลูกสอง
โอ้ย
Last player standing.
โอ้โห ดักไม่ได้
Spike down A.
มันมาอยู่นี้ได้
ไม่รู้แล้วทำไมบอทกูไม่เห็นแม่งวะ
น่าดิ มาอยู่ข้างบนขื่อแล้วมั้ง
What the fuck ไอ้เหี้ยเกม
เวอร์
เหี้ยเอาให้เลยเหรอ
เปลี่ยนปืนแล้ว เข้าเลยครับ
ไปแล้วไปล่า
Ten seconds left.
อุ้ยพี่โดมันออกมาพอดีเลยไปล่ามา
นะน้องชมใจแข็งน้องชมไม่ตายเลยเห็นไหม